สาวลิซ่า BlackPink ในสมัยประถมค่ะ จากมิวสิกวิดีโอซิงเกิลเดี่ยวล่าสุดของลิซ่าเองนะคะ เธอเป็นศิลปินเดี่ยวในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติเกาหลี อย่างวง BlackPink ล่าสุดออกมาเผยเป็นเพลงล่าสุดนี้ค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นได้ทำเพลงเดี่ยวเพลงแรกต้องบอกเลยนะคะสำหรับลิซ่าบทเพลงนี้ที่ออกมาเนี่ยกระแสตอบรับดีจริงๆค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวปล่อยเพลงออกมาได้รับความนิยมแล้วเหมือนเป็นบูมบัมขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยล่าสุดมีการเปิดเผยภาพในโรงเรียนประภามนตรีสอง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สาวลิซ่าเคยศึกษาในระดับมัธยม ได้เผยภาพลิซ่าสมัยเรียนและทำกิจกรรมในโรงเรียนพร้อมทั้งกับระบุข้อความเอาไว้ว่าโรงเรียนประภามนตรีสอง ขอแสดงความยินดีและชื่นชมน้องลิซ่าด้วยนะ ในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนประภามนตรีในเครือในการโซโล่เดี่ยวกับเพลงแรกและลิสา BlackPink โดยสาวลิซ่าเธอเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนประกวดร้องเพลงในโครงการ สาม คุณธรรมนำไทยนั่นเอง ที่จัดโดยศูนย์คุณธรรมได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองและก็เป็นเด็กที่รักการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือการเต้น เธอจะร่วมมือช่วยโรงเรียนตลอดค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ